สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเล่าหวยฝันเหมือนเดิม ตอนนี้กี่โมงแล้ว ที่แรกว่าจะเล่า พอดี ดูข่าวอมรินทร์แล้วก็ดูหนังยาวเลย โอ้ เกือบเที่ยงคืนแล้ว ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ บังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ งวดนี้มองตัวเลขแปลกๆ เพราะว่า เดี๋ยวเกริ่นก่อน พระเจ้าอยู่หัวท่าน หายไป หายไปนานเลยนะ อยู่ๆท่านก็เสด็จออกงานเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยา แล้วก็เสด็จโดยรถพระที่นั่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มันเหมือนตัวเลขจะออกเกี่ยวกับพระองค์อะ ทุกคนคิดไหม เหมือนตัวเลขจะล็อกอะ เพราะว่าท่านไม่ได้ออกมานานอยู่ท่านออกมาวันแรกวันที่ยี่สิบสี่ บางก็เหมือนกับว่า วิเคราะห์นั่งคิดวิเคราะห์ดู แล้วก็ไปดู ความฝัน มันก็มีแต่ว่ามีเป็นส่วนน้อย แต่ว่าจากที่เราดูดูเนี่ย ตัวเลขที่จะออกอะ มันจะ มีส่วนน้อยที่คนจะฝันแล้วคือฝันแม่นเนาะ ส่วนมากจะเป็นพวก รายวันหรือไม่ก็แบบเป็นลางบอกเหตุหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็วันก่อนมีคนฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้เยอะแยะเลย มีแต่เลขสองสี่ทั้งนั้นเลย แต่จริงๆอะบางชอบสองห้า ทีนี้บางมานั่งคิด คิดว่า เออ มันออกอะไรนะงวดที่แล้ว สามห้า สามห้าข้างล่าง เก้าศูนย์ ถ้าบวกกันมันจะได้สองห้า บวกกันได้สองห้า ถ้าลดหน้าหนึ่งหลังหนึ่ง จะเหลือหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ อืม มันก็ยังลังเลสองห้ากับหนึ่งสี่ <laughs> ทีนี้ ไม่แน่ความเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนติดติดไว้ เก้าสองสี่ วันที่ยี่สิบสี่เดือนกันยา เดือนกันยามันก็เดือนเก้าเนาะ เก้าสองสี่ ติดไว้สักนิดนึง เดี๋ยวก่อนจะไปฟังความฝันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า มีคนฝันเกี่ยวกับตัวเลขตัวนี้ไหม อันนี้ปังคือว่า นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขไปพลางๆอ่ะ ก็เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝันเมื่อวันพฤหัส เขาบอกว่า ประมาณว่าโดนผีอำลุกไม่ขึ้น ได้ยินเสียงเปิดน้ำในห้องน้ำ เลยจะลุกไปปิด นึกว่าน้องมา แต่นึกได้ว่าห้องมันล็อก เสียงล้างเท้า เสียงไม้กวาดทางมะ มะพร้าวเนี่ยกวาดห้อง มีผู้ชายไม่ใส่เสื้อ พูดว่า อยากถึกแฮงบอเลขมาจดเอา ไอ้ปองพูดอีสานไม่เป็นเนาะ อยากถึกแฮงบอเลขมาจดเอา เราก็ถามว่า มันคือหลายตัวแท้ เขาก็บอกว่า จะซื้อเลขอย่างแน่ แน่ล่ะ เห็นซื้อทุกหวย เราก็บอกว่าเอาสองตัว เขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยห้าหก ข้างล่างอ่ะเจ็ดหนึ่ง เรามองเห็นเลขหกตัว ห้าหกสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เขาบอกน้องเคาะห้องแล้วก็ขยับตัวได้ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่านั่งอึ แล้วก็เห็นเลขที่อ่างน้ำ เลขแปดเก้ากับห้าศูนย์ ปีที่แล้วออกแปดเก้าสาม ก็เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน เพราะว่าพระชนมายุแปดสิบ เอ่อ เก้าสิบแปดหรือแปดสิบเก้าอ่ะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่า หลวงปู่ทวด แบบเนื้อผงที่บ้านหาย คือเขาว่ามีหลวงปู่ทวดเนี่ย อยู่สององค์ องค์หนึ่งเป็นองค์นั่งสมาธิ อีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อผง เขาบอกว่าองค์ที่เป็นเนื้อผงหาย แล้วหลวงปู่ทวด องค์ที่นั่งสมาธิ ท่านพูดว่า หากูให้เจออีกสามวัน กูให้มึงรวย ในฝันเนี่ยก็ตามหาพระที่หาย เอารูปหลวงปู่ทวดที่หายอะไปให้คนดูว่าพระรุ่นนี้หาย ไปเจอคนที่เอาไปเป็นผู้ชาย เขาสารภาพว่าเขาเนี่ยเอาของเรามา เขาเล่าว่า หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์มาก เขาเอาวางบนแท่นไม้เนี่ย ไม้หมุนไม่หยุด งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ให้โชค เจ็ดห้าเก้า เขาบอกนะ เราบอกว่าอยู่กับเราไม่ให้โชคเราบ้าง แล้วเขาก็ตื่น ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าแฟนคนรู้จักเนี่ยเขามีกิ๊ก เขาโทรมาเบอร์เรา มันขึ้นเบอร์ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่าเขย่าเซียมซีได้เลขเก้าสาม ปีที่แล้วก็ออกนะเก้าสาม ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าอุ้มท้องเตรียมคลอด คุยกับหมอว่าที่จะทำคลอดนะ หมอบอกจะคลอดวันที่สิบสาม เรามองปฏิทินดูอะแต่คิดตามหมอว่า ใช่เก้าเดือนพอดี เดือนเก้าก็ต้องคลอดแล้ว ถ้าฝันว่าคลอดลูกแล้วกำหนดวันเนี่ย มันมีคนเคยฝันนะ ฝันว่าคลอดลูกวันที่สิบหก งวดนั้นนะออกหนึ่งหกไปยังตามเลยหลายนานแล้ว นี่คลอดลูกวันที่สิบสามไปตรงกับวันสิ้นพระชนม์พระเจ้าอยู่หัวด้วย แล้วตัวเลขเนี่ยดังมากเลย เป็นเลขที่ว่าเกี่ยวกับหลวงปู่เลยนะ หลวงปู่สวงไหม รถที่บรรทุก หนึ่งสามสามหนึ่งอะไรนี่แหละ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าหวยออก ข้างบนเนี่ยสี่สองสอง ข้างล่างศูนย์สาม คือความจริงอ่ะเขาอ่ะเป็น เป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่เจ้ามือหวย คือคนเขียนโพยหวยอะค่ะ แล้วก็คือก็ฝันว่าหวยมันออกตัวเนี้ย เสร็จแล้วเขาก็เลยไปเปิดโพยดู ในโพยเนี่ยมีคนถูก ถูกทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลย ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าหวยเนี่ยจะออกหกเก้า ก็เลยจะไปหาซื้อเลขเบอร์ทอง มีคนเอาไปหมดเลยเลขหกเก้า เหลือแค่เลขเจ็ดศูนย์ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถขึ้นสะพาน แต่รถเนี่ยไหล ไหลมาชนกับรถคันอื่นๆ สภาพยับ ทะเบียน สองสี่สี่เก้า พอดีมีลอตเตอรี่มาขาย เลยดึงมาหนึ่งใบ เขาขอหนึ่งร้อยห้าบาท แต่เราให้หนึ่งร้อยบาท พอหยิบมาดูเนี่ย กลายเป็นสลากออมสิน เลขท้ายเก้าเจ็ดเก้า อันนี้ไม่รู้ไปหวยออมสินหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเป็นสลากออมสินเลขเก้าเจ็ดเก้า ตัวเลขน้อยดีนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าเลือดกำเดาไหลพุ่งเหมือนเชือดหมู ออกมาจากจมูก เปื้อนตัว ไหลเต็มพื้นบ้าน บ้านเลขที่สิบแปด อายุสี่สิบสองต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนบอกว่าหวยออก เก้าศูนย์สี่ พอไปดูอ่ะออกบน เก้าศูนย์สี่ ข้างล่าง ห้าเจ็ด เขาบอกว่าเสียใจไม่ได้ซื้อ แต่ว่าเลขเนี้ยเห็นมีเขาบอกว่าวันนี้ไปดูในกลุ่มหวยนะ เห็นว่าออกฮานอย วี ไอ พี รอบทุ่มครึ่ง ในปังไม่รู้ว่าคนฝันเขาเล่นทุกรอบหรือเปล่า ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งกับเพื่อน ไปกราบไหว้และบอกขอหวย อยู่ๆเพื่อนไปชี้ที่ต้นไม้ เป็นเหมือนตัวปวกทำรังสีแดง แล้วเพื่อนก็ชี้ให้ดู เขาเห็นเลขสีแดงเลย แปดศูนย์เก้า ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่า สาวประเภทสองทำเงินหนึ่งร้อยบาทร่วงในถุงร้อนใส่แกงอ่อง เขาเลยเก็บแล้วก็เดินหนี แล้วก็ไปมีเรื่องกับผู้ชาย สามสี่ คนน่ะ ก็ไปตีเขา ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ารถชนกันที่หน้าห้าง มีคนตายหนึ่งคน เขาเห็นทะเบียนรถ สี่แปดเก้าสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัส ฝันเห็นรังผึ้งในบ้านได้กินน้ำหวานด้วย บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด หมดแล้ว ห้าแผ่น ปังเว้นวรรคเยอะนิดนึง มันก็เลยจะมีฝันน้อย แต่ก็ดีนะ ฝันน้อยๆอย่างเงี้ย ตัวเลข เก้าสี่สอง เดี๋ยวลองดูก่อน บางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ เพราะว่านานๆท่านจะออกมา คือท่านหายไปนานมากเลย ไม่มีใครแบบรู้ข่าวแล้วอยู่ๆท่านก็แบบออกมาแล้วก็ในช่อง YouTube นะ มีแต่เหมือนกับว่าประมาณว่าคนไปจ้องทะเบียนรถต้องออกแล้วแหละ ต้องออกแล้วแหละ คือ คือแบบงวดนี้คนจ้องกันมากเลย เพราะว่านานๆท่านจะ ท่านจะออกมา คือท่านหายไปเลยอะ บางคนเขาบอกว่าท่านป่วยไม่สบาย คงอาจจะหายแล้วนะคะ น่าจะหายแล้ว เดี๋ยว วันนี้ยี่สิบหก เดือนนี้สามสิบใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อีกสี่วันมีเวลาเก็งอีกสี่วัน งวดนี้ปังอยากจะไปขอตัวเลขที่ศาลแห่งหนึ่ง ปังยังไม่เคยไปเลย อยู่ อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านพ่อประมาณสักหนึ่งกิโล วันนั้นพาหมาไปทำหมัน แล้วปังก็วิ่งผ่าน คือเคยเห็นอยู่นานแล้ว งวดนี้เห็นก็นั่งนึกตอนที่วิ่งผ่านเนอะ เออ เราน่าจะมาขอตรงนี้นะ สถานที่ที่ว่าเรายังไม่เคยขอ เพราะว่าปังเคยไปขอแม่ตะเคียน ที่ศาลแม่ตะเคียนนะ ปังเคยไปขอได้สามงวดติด วันนี้ก็เลยว่าอยากจะชวนน้องสาวไปขอแต่ถ้าไปคนเดียวคงไม่กล้าไปเพราะว่า มันเปี่ยวแล้วก็วังเวงเนาะ เดี๋ยวมันจะลองดู งวดที่แล้ววันหวยออกอ่ะมันจุดธูป จุดธูปได้สามหกเก้า สามหกเก้าเสร็จมันคิดในใจเลย ก็คุยกับน้องใน เฟซบุ๊ก เนาะ คุยแชทน้องก็ทักมาขอเลขปังก็ให้ไปสามเก้าเก้าสามตัวเดียวอะ ปังก็บอกเออเมื่อกี้เนี้ยพี่จุดธูปได้สามหกเก้าเอาเลยเว้ยงวดเนี้ยรวยแล้วว่ะ สามเก้าเก้าสามมาแน่เลยแล้วเห็นเลขธูปมันมา เสียดายอะแต้มหนึ่ง ตอนนั้นเป็นสามหกเก้าก็คิดว่าหกก็เป็นเก้าไง ก็คิดว่าแน่นอนแล้วสามเก้ายังไงต้องมางวดที่แล้ว เสียดายไปออกข้างหน้า ปีที่แล้วออก แปดเก้าสามเนาะแปดเก้าสาม เดี๋ยวใกล้ๆวันลองดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่า กลัวว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจะไม่มาไงก็เลยแอบลังเลเพราะว่าเป็นเดือนที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์ด้วยแล้วก็ สำนักเอ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายก็ให้เลขมาแบบ เต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็อั้นอั้นเพียบเลย อั้นเยอะมากเลยงวดนี้เพราะว่าคนนู้นก็ให้แม่นคนนี้ก็ให้แม่นเจ้ามือก็กลัวพอกลัวก็อั้นปิดหมด ปิดตัวเลข ทีนี้ช่วงนี้ นายกก็ก็ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ทะเบียนรถโอ้โหแบบเต็มเลยห้าเก้าเก้าห้าตองหกมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าปังว่าไม่ไม่ไม่น่าที่จะออกเกี่ยวกับนายก น่าจะออกเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัว มันคิดว่านะ เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัว ถ้าล็อกนะก็ล็อกเกี่ยวกับตัวเนี้ย เดี๋ยวเราค่อย ค่อยมาวิเคราะห์อีกอีกสองสามวันนะคะก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ลองเอาตัวเลขอะ ไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นดู ว่าเขาให้เลขอะไร ใครฝันดีฝันอะไรก็แบ่งปันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนฝันเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่เป็นตัวเลขอะบางตีไม่เก่งเนาะ บางตีไม่ค่อยเป็นบางจะรู้บ้างนิดหน่อยคือว่านกหนึ่งน้ำหนึ่งปลาแปดกุ้งเก้าอะไรประมาณนี้ ตุ๊กแกเก้าอะไรแบบเนี้ยบางบางอย่างบางก็ไม่รู้บางตีไม่เป็น เมื่อก่อนมันเคยฝันว่าปังจับปลาได้สองตัวจับได้มือซ้ายหนึ่งตัวมือขวาหนึ่งตัวในฝันมึงเย่เย่โชว์ให้คนดู ตอนนั้นปังเพิ่งหัดเล่นหวยใหม่ๆอายุยี่สิบต้นๆตอนนั้นปังยังตีไม่เป็นปังก็ว่าปังเอามือจับมันเจ็ดปลาสองตัวแปดแปดปังก็ซื้อได้เจ็ดแปดแปดออกอะไรนะ แปดเก้าแปด ไม่ได้มีกุ้งเลย ออกแปดเก้าแปดเสียดายมากเลย เคยฝันสามตัวตรงก็ไม่เคยซื้อสักบาท ฝันนะคาดแต้มตลอดเลย พอพอฝันตรงๆไม่ซื้อ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ